สวัสดีค่ะครูหนิงนะคะ เด็กๆยังจำกันได้หรือเปล่าคะ สัปดาห์นี้เราเจอกันวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้คือวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราเจอกันมาแล้ว สาม วัน วันนี้เป็นวันที่สี่นะคะ เอ๊ะ ทำไมวันนี้เราถึงเจอกันแค่สี่วันคะ เพราะว่าเมื่อวันจันทร์เป็นวันหยุดใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ วันจันทร์หยุดเนื่องในวันอะไรคะ วันพืชมงคลใช่ไหมคะ อ่า เราเจอกันวันนี้วันที่สี่แล้ว สัปดาห์นี้คุณครูสอนเรื่องอะไรนะลูก เด็กปฐมวัยโตไปไม่โกงใช่ไหมคะ คุณครูบอกแล้วว่า อ่า เด็กปฐมวัยเราก็ต้องยึด ห้าข้ออะไรนะคะ มีจิตสาธารณะ มีความเป็นธรรม มีความพอเพียง มีความซื่อสัตย์ แล้วก็อะไรอีกข้อนึงคะจำได้ไหมคะเด็กๆ มีมีอะไรอีกข้อนึงคะ แล้วก็ อ่า รับผิดชอบ ใช่ไหมคะ ซื่อสัตย์รับผิดชอบ รักในความเป็นธรรม พอเพียงทำเพื่อส่วนรวม ใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้เราดูนิทานกันไปแล้ว เรื่องอะไรคะเมื่อวานนี้ ของหาย ใช่ค่ะ วันนี้คุณครูก็จะให้ดูนิทานอีกเรื่องหนึ่ง เด็กๆดูนะคะว่านิทานที่คุณครูจะให้ให้ดูเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาค่อยมาคุยกันนะคะ เด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวมาดูนิทานกันก่อนนะคะ เด็กๆ
ก้านกล้วย รักผมซื่อสัตย์เป็นธรรมรับผิดชอบพอเพียงจิตสาธารณะ
ตอนเสื้อกันหนาวของพอเพียง
เช้าวันนี้อากาศอาจเย็นลงถึง สิบหก องศา ใส่เสื้อผ้าหนาๆ ป้องกันร่างกายด้วยนะคะ
โอ้ยโอ้ย
เอ้าพอเพียง ไม่หนาวเหรอ ทำไมไม่ใส่เสื้อกันหนาวล่ะ
อ๋อ เราลืมนะ เมื่อเช้ารีบออกจากบ้าน กลับมาแล้วค่ะ
พอเพียง เมื่อเช้าแม่เตรียมเสื้อกันหนาวไว้ให้ ลืมใส่ไปเหรอลูก
แม่คะ หนูอยากได้เสื้อตัวใหม่
เอ๊ะ ตัวนี้มันก็ยังใส่ได้นี่นา
แต่เพื่อนๆก็มีเสื้อใหม่กันหมดเลย หนูอยากได้แบบเพื่อนบ้างนี่คะ ตัวนี้มันขาด หนูกลัวเพื่อนเหรอ
ลูกคิดว่าประโยชน์ของเสื้อกันหนาวคืออะไรจ๊ะ
ก็เอาไว้ใส่กันหนาวไงคะแม่
นั่นไง ตัวนี้ใส่แล้วมันก็ยังกันความหนาวได้ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวแม่ช่วยเย็บรูที่ขาดให้หนู หนูโอเคไหมจ๊ะ
ว้าว สวยจังเลย อยากได้
นี่เทรนด์ใหม่แล้วพอเพียง น่ารักดีอะ
เดี๋ยวกลับบ้านไปวันนี้เราจะรีบบอกให้แม่เราทำให้บ้าง สวยสวยพอเพียง
เป็นไงคะเด็กๆ ดูนิทานกันแล้ว ได้ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ว่ายังไงมั้งคะ นิทานเรื่องนี้ พูดเกี่ยวกับอะไรคะ เสื้อกันหนาวใช่ไหมคะ เอ๊ะ ใครนะที่ไม่ยอมใส่เสื้อกันหนาวไปโรงเรียน ใครคะ ใครไม่ยอมใส่เสื้อกันหนาวไปโรงเรียนคะลูก พอเพียงใช่ไหมคะ ทำไมพอเพียงถึงไม่ยอมใส่เสื้อกันหนาวไป เพราะพอเพียงบอกว่ามันเก่าใช่ไหมคะ เลยไม่ยอมใส่ไป แต่แม่บอกว่า ประโยชน์ของเสื้อกันหนาวคืออะไรคะ คือใส่แล้วไม่หนาวใช่ไหมคะ เสื้อของพอเพียงก็ยังใส่แล้วไม่หนาวอยู่ แม่ก็เลยเอาเสื้อกันหนาวไปทำอะไรคะ ไปซ่อมรูที่ขาดปักเป็นรูปหมีใช่ไหมคะ และพอเพียงก็กลับมาใส่เหมือนเดิม เป็นไงคะ อันนี้ก็สอนให้เด็กๆรู้ว่า เราไม่จำเป็นจะต้องไปเหมือนคนอื่น อะไรที่พอช่วยพ่อแม่ประหยัดได้ก็ประหยัด ไม่ต้องไปอยากได้ของใหม่ตลอดเวลา เสื้อถ้ายังใส่ได้อยู่ก็ใส่ไปก่อน เก็บตังไว้เนาะ ไม่ต้องไปใช้อะไรที่ฟุ่มเฟือยนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูสอนเรื่องเด็กปฐมวัยโตไปไม่โกงใช่ไหมคะ เด็กๆที่เด็กๆรู้ก็คือความซื่อสัตย์สุจริตใช่ไหมคะ ความซื่อสัตย์สุจริตก็คือการพูดความจริง ไม่ลักขโมย ตรงไปตรงมา การมีจิตสาธารณะก็คือการไม่เห็นแก่ตัว มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อและก็เสียสละ ความเป็นธรรมทางสังคมก็คือการเคารพและให้เกียรติผู้อื่น ไม่เอาเปรียบผู้อื่น มีความยุติธรรม กระทำอย่างรับผิดชอบก็คือทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด รับผิดและแก้ไขเคารพกติกา เป็นอยู่อย่างพอเพียงก็รู้จักพอเพียงและมีสติแล้วก็มีเหตุผลใช่ไหมคะอ่ะสัปดาห์นี้ วันนี้คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆอีกแล้ว ใบงานของคุณครูวันนี้เป็นรูปอะไรคะลูกเนี่ย อ่า รูปกระปุกออมสินรูปอะไรคะ หมู เด็กๆมีกระปุกออมสินที่บ้านไหมคะ ถ้ามีอย่าลืมหยอดด้วยนะคะ เด็กๆกลับไประบายสีให้สวยงามนะคะ อ่า สัปดาห์นี้เราก็เรียนกันเรื่องเด็กปฐมวัยโตไปไม่โกง อย่าลืมเพลงนะคะ ยังจำเพลงกันได้อยู่หรือเปล่าคะ อ่า เรามาลองฟังเพลงกันอีกเที่ยวนึงค่ะ เด็กๆมาร้องตามกันนะคะ อย่าลืมร้องตามนะคะ
จิตสำนึก
ที่เราต้องมี
เพื่อจะเป็นคนดี
เมื่อเป็นผู้ใหญ่
ห้าข้อ
หาคำแค่ทำให้ได้ เป็นเรื่องง่ายๆเท่านั้นเอง
ข้อหนึ่งซื่อสัตย์
ข้อสอง
รับผิดชอบ
ข้อสาม
รักในความเป็นธรรม
ข้อสี่
พอเพียง
ข้อห้า
ทำเพื่อส่วนรวม
ทำง่ายไม่ยากเลย
เป็นคนดี
เราจะไม่คดโกง คนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดี
เมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้จะเป็นคนดีต่อไปไม่โกง
ร้องตามด้วยนะคะเด็กๆ เราจะไล่ร้องได้นะคะ จำไว้ด้วยนะคะ โตไปไม่โกงนะจ๊ะเด็กๆ
ข้อหนึ่ง
ซื่อสัตย์
ข้อสอง
รับผิดชอบ
ข้อสาม
รักในความเป็นธรรม
ข้อสี่
พอเพียง
ข้อห้า
ทำเพื่อส่วนรวม
นี้ทำง่ายไม่ยากเลย
เป็นคนดีเราจะไม่คดโกง คนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดี เมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้ จะเป็นคนดีโตไปไม่โกง
ลาลาลา
โตไปไม่โกง ลาลาลาโตไปไม่โกง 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 สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูหนิงก็ขอพอแค่นี้นะคะสำหรับเด็กปฐมวัยโตไปไม่โกง เด็กๆอย่าลืมกลับไปร้องเพลง แล้วก็เป็นเด็กดี ปฏิบัติตามห้าข้อของเพลงโตไปไม่โกงนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ